เออจ้าลูก
เป็นจั่งใดแหน่จ้า
<laughs> ตอนนี้ปวดแผลเลยพ่อโจเพิ่งเดินทางกลับ พี่อุ๋งอิ๋งโทรมา
แม่เจ็บบ่จ้าเจ็บแรงบ่
แม่ตอนนี้กะเจ็บๆนิดนึง
บ่จ้า
อันไหนก็จ้า เจ็บเจ็บนิดนึง
กินข้าวบ่กินข้าวแล้วบ่จ้าแม่
ยังเลย หมอยังไม่ให้กินเลยหิวสั่นแล้วนี่ รอกินน้ำข้าวต้ม
แหน่จ้า
รอกินน้ำข้าวต้ม ยังกินอะไรไม่ได้เลย
หายเร็วๆจ้ะแม่
นอนรออยู่ จ้า น้องก็แข็งแรงดีอยู่
เอ้ยเห็นหนูเห็นรูปแต่ซังคักแม่
แต่สั่งค่ะ
แก้มแม่
เอ้ย มานุ่นๆหน่อยเด้อ